สวัสดีค่ะทุกท่านสำหรับในวิดีโอนี้นะคะก็ตั้งใจที่จะมาคุยกันถึงเรื่องของปัญหาการใช้งาน ข้อมูลชนิดข้อมูลที่เป็น format ที่เป็น Date ในตัวของ Excel นะคะซึ่งหลายๆท่านที่ใช้งานกับข้อมูลปริมาณเยอะๆนะคะแล้วต้องนำข้อมูลกลุ่มที่มีตัวเลขและก็ข้อมูลที่เป็น Date เนี่ยนำไปทำรายงานหรือทำ Analyze หรือว่าวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ประสบพบเจอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการใช้งาน Date แน่นอน และก็หลายๆท่านก็หาเทคนิควิธีการต่างๆ เพื่อที่จะนำเข้ามาเพื่อจะทำการแก้ไขปัญหาโดยพื้นฐานแล้วเราต้องเข้าใจก่อนว่าชนิดข้อมูลที่เป็น Date เองเนี่ยจริงๆแล้วโดยเนื้อแท้ของมันมันก็คือตัวเลขนั่นเองนะคะแล้วที่เรามองเห็นอย่างเช่นในตัวอย่างนี้ก็คือที่คอลัมน์ B นะคะจะเป็นข้อมูลของ cell Date นะคะซึ่งตรงนี้ถ้าเรามองเนี่ยมันก็คือข้อ format ของวันที่ถูกต้องไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือตัว number นั่นเอง ทีนี้ปัญหาคืออะไรสำหรับเคสตัวอย่างนี้ ปัญหาคือว่าถ้าเราต้องการที่จะทำการฟิลเตอร์นะคะ ข้อมูลเฉพาะเดือน 1 เท่านั้นนะคะเฉพาะที่อยู่ในเดือน 1 เท่านั้นเนี่ย วิธีการทำได้อย่างไรนะคะซึ่งในข้อมูลนี้สังเกตว่าข้อมูลที่เก็บจะเก็บเป็นรูปแบบเดือน slash ตามด้วยวัน slash ตามด้วยปีคริสตศักราชนะคะทีนี้ถ้าต้องการจะฟิลเตอร์ก็ basic เลยค่ะก็ไปที่ฟิลเตอร์ที่คอลัมน์นั้นๆนะคะแต่ปัญหาคือ พอกดฟิลเตอร์เข้าไปเราจะเจอกลุ่มข้อมูล 2 แบบอย่างนี้เลยค่ะข้อมูลที่เป็นเดทให้เรียบร้อยแล้วกับกลุ่มข้อมูลที่เป็นเทคอยู่เลยนั่นหมายความว่าปัญหาเกิดตรงไหนคะถ้าเราจะฟิลเตอร์เอาเฉพาะเดือนหนึ่งเนี่ยนะคะเราก็ต้องมานั่งติ๊ก กลุ่มข้อมูลที่เป็นเดทไม่มีปัญหาแต่กลุ่มข้อมูลที่เป็นเทคล่ะคะต้องมานั่งติ๊กทุกอันถ้า record น้อยๆไม่มีปัญหาอาจจะใช้ manual แบบนั้นได้แต่ถ้าข้อมูลกลุ่มปริมาณเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยเราไม่ควรที่จะต้องมาเสียเวลาทำกับมันแบบนี้ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้คือปัญหาที่ 1 ที่เจออันที่ 2 คือต้องการที่จะปรับ format ของตัว cell date นะคะให้มันเป็นวันเดือนและปีทำได้อย่างไรตอนนี้มันเป็นเดือนวันปีใช่ไหมคะหลายท่านก็บอกว่าโอเคก็ไปคลิกที่คอลัมน์ B และคลิกขวาและไปที่อะไรคะ format date และก็ format cell นะคะเสร็จแล้วที่ dialog box ตรงนี้นะคะที่คุ้นเคยกันก็คือไปที่แท็บ number และไปเลือกที่ date ตรงนี้จากนั้นก็มาเลือกได้เลยว่าเราต้องการที่จะแปลงให้มันเป็น format date แบบไหนนะคะซึ่งในที่นี้เดี๋ยวเรามาลองแปลงข้อมูลชุดนี้ดูค่ะเอาให้มันเป็นวันนะคะเดือนและก็ปี นะคะแบบนี้จากนั้นคลิกโอเคไป สังเกตไหมคะตอนนี้ มันไม่รับคำสั่งเลยค่ะมันยังเป็นแบบเดิมอยู่เลย ถูกต้องไหมคะหลายๆท่านที่เคยเจอปัญหานี้ก็คงจะนึกเห็นภาพแล้วล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะจากนั้น อันนี้คือปัญหาอยู่ 2 รูปแบบคือ 1 ไม่สามารถฟิลเตอร์ได้เป็นเดทอันที่ 2 ก็คือไม่สามารถที่จะเปลี่ยน format ของ Date ให้เป็นรูปแบบอื่นๆได้นะคะโอเคพอเราเจอปัญหาแบบนี้ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้เดี๋ยวเราดูแล้วทำไปพร้อมกันแต่ถ้าใคร ไม่เคยเจอก็ดูไว้ หรือว่าไม่อยากดูก็สามารถข้ามไปดูที่คลิปอื่นได้เลยนะคะ โอเคนะคะ พร้อมแล้วก็สำหรับท่านที่เคยเจอปัญหาแบบนี้นะคะ อันดับแรกขั้นตอนแรกที่เราจำเป็นที่จะต้องทำก็คือ เราต้องมาดูก่อนว่าไอ้ชนิดข้อมูลกลุ่มนี้นะคะให้ทำตามนี้เลยค่ะ ให้เราทำการ insert นะคะขึ้นมาอีก 3 คอลัมน์นะคะ ไว้ที่หลัง cell date นะคะ ก็ insert ข้อมูลขึ้นมา 3 คอลัมน์โอเคนะคะ ลอง insert ขึ้นมาเพิ่มเป็น 3 คอลัมน์นะคะ แล้วก็เปลี่ยน type ข้างบนตรง home เนี่ยนะคะ เปลี่ยนจาก date ตรงนี้ให้มันเป็น general ก่อนก็ได้นะคะ โอเค จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เอาเมาส์ไปคลิกที่คอลัมน์ cell date พอเราคลิกที่คอลัมน์ cell date เสร็จแล้วให้มองไปที่แท็บข้อมูลข้างบนนะคะที่แท็บ data เสร็จแล้วก็ไปหานะคะคลิกที่ data tab เสร็จแล้วมองหาไอคอนที่ชื่อว่า text to column ตัวนี้นะคะ text to column หลังจากที่คลิก text to column เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเจอ dialog box นี้หลาย ๆ ท่านคุ้นเคยดีนะคะ ที่ delimited ก็ให้ next ไปเลยค่ะ พอเรา next ไปเสร็จแล้วโดยปกติแล้วเนี่ยของเรามันจะ default อยู่ที่แท็บใช่ไหมคะ แบบนี้ถูกไหมทีนี้เราต้องการทำอะไร ตอนนี้โดยไอเดียนะคะ เราต้องการที่จะแยกนะคะ เดือนวันและปีออกจากกัน แยกเดือนวันและปีออกจากกัน โดยอะไรที่มันคั่นอยู่ระหว่างเดือนวันและปี นั่นก็คือ slash ใช่ไหมคะ เราบอกว่าเราต้องการที่จะแยกนะคะ กดแท็บตรงนี้ออกนะคะ เราต้องการที่จะแยกแบบ slash ตรงนี้นะคะ สังเกตพอเราใส่ slash ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยกลุ่มข้อมูลตัวอย่างมันจะทำการแยกออกมาเป็น 3 คอลัมน์ให้เราเรียบร้อยตามที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นกด next ไปค่ะ ที่หลังจากที่เรา next เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราสนใจคือ เราต้องเปลี่ยนจาก general เป็น text และเปลี่ยน destination นะคะ จากที่ default อยู่ที่ B ให้มาเปลี่ยนเป็น C C คืออะไรก็คือเราไม่ต้องการให้ข้อมูลชุดใหม่ที่เราทำการแยกเนี่ยนะคะ มันไปทับของเก่านั่นเองนะคะ เปลี่ยนจาก general มาเป็น text เสร็จแล้วตรง B destination ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนจากคอลัมน์ B ไปวางไว้ที่คอลัมน์ C นะคะ จากนั้นก็เปลี่ยน 1 ที่แล้วก็เปลี่ยน 2 ที่แบบนี้ จากนั้นก็กด finish ไป แบบนี้เลยค่ะทำตามไปเลยนะคะ เดี๋ยวดูไอเดียกัน โอเคสำหรับตัวนี้เขาถามว่าจะ replace ไหมโอเค yes ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลออกมาเป็น 3 คอลัมน์นะคะ ออกมาเป็น 3 คอลัมน์เรียบร้อยแล้วนะ ขออนุญาตเอาฟิลเตอร์ออก 3 คอลัมน์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือข้อมูลอะไรคะ month เขียนเผื่อจะลืมนะคะ อันนี้คือ month ข้อมูล month อันนี้คือข้อมูลเดทนั่นเองนะคะ ส่วนข้อมูลตรงนี้ก็คือเป็นข้อมูลของปีนั่นเองนะคะ โอเค จากนั้นค่ะ ถ้าเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรามาที่คอลัมน์นะคะ insert ขึ้นมาอีกคอลัมน์หนึ่งนะคะ อยู่หลังคอลัมน์ที่เป็น year นะคะปุ๊บพอ insert เข้ามาปุ๊บนะคะ ก็ให้เรา อันนี้อาจจะเป็น result ที่เราจะแปลงชนิดข้อมูลให้มันเป็นรูปแบบของวันที่นั่นเองนะคะ ตรงนี้ให้ทุกท่านนะคะใจเย็นๆนะคะ แล้วพิมพ์ไปพร้อมกันค่ะ เท่ากับนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า date เท่ากับ date กดแท็บ1ครั้งนะคะ เรากำลังจะแปลงมันนะคะ ให้เป็นข้อมูลที่เป็น date นั่นเองนะคะ โดยในฟังก์ชันของ date เนี่ยเขาต้องการอะไรบ้าง 1 ก็คือต้องการข้อมูล year comma ตามด้วย month comma ตามด้วย day แบบนี้ซึ่งเราทำการตัดไว้รอเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็แค่นะคะฟังก์ชันแรกที่ต้องการ date เราก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ date และตาม year นะคะโทษที year ก็ไปคลิกที่คอลัมน์ year เสร็จแล้วคอมมาตามด้วยไปคลิกที่คอลัมน์ month ใช่ไหมคะ month เสร็จแล้วก็คอมมาไปคลิกที่คอลัมน์ของ day แบบนี้จากนั้นกด enter 1 ครั้งค่ะ โอเค หลังจากกด enter ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการ copy สูตรแบบนี้ สังเกตไหมคะ ตอนนี้เริ่มดูดีแล้วนะคะ ตอนนี้จัดรูปแบบมาเป็นวันที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็แค่ copy แล้ววางแบบ value นั่นเองนะคะ copy แล้วก็คลิกขวาวางแบบ value นะคะ copy ข้อมูลคลิกขวาแล้ววางแบบ value แบบนี้นะคะ 1 ครั้ง คลิกขวา วางแบบ value ปุ๊บ โอเค escape ออกไปค่ะ จากนั้นตรงนี้เราก็สามารถที่จะลบคอลัมน์วันเดือนเดือนวันและปีออกไปได้แล้วนะคะปึ๊บโอเค เราก็จะได้คอลัมน์ใหม่ขึ้นมา 1 คอลัมน์ชื่อว่า result ซึ่งก็คือเกิดมาจากคอลัมน์ที่เป็น cell date แต่แปลงให้เป็น format ของ date เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ มาดูความแตกต่างของ 2 คอลัมน์นี้นะคะ เดี๋ยวฟิลเตอร์นิดนึงค่ะ โอเค ตรงนี้นะคะ result ตรงนี้เรามาเช็คก่อนนะคะ ทุกครั้งที่เราทำสูตรเสร็จแล้วต้องเช็คความถูกต้องก่อนนะคะ อันดับแรกเลยเข้ามาดูว่าที่แปลงออกมานี่ถูกต้องไหมนะคะ ต้องการวันเดือนปีวันนะคะเดือนและก็ปีถูกต้องนะคะ ลองเช็คหลายๆตัววันเดือนและปี 20 เดือน 5 2020 โอเค ถ้าเราเช็คแล้วว่ามันถูกต้องนะ เรามาเช็คอีกอันนึงค่ะ ต้องการแปลงรูปแบบของมันว่ามันรับคำสั่งเราหรือยังตอนนี้นะคะ ก็ลองไปคลิกที่ column result นะคะ คลิกขวาไปที่ format cell แล้วเรามาลองเปลี่ยนรูปแบบของวันที่ดูซิว่าได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นปีเดือนและก็วันนะคะ คลิกโอเคไปปุ๊บ เห็นไหมคะ เปลี่ยนเป็นปีเดือนและวันเรียบร้อยแล้วอ่ะมาดูที่คอลัมน์ที่มีปัญหาที่ว่าเปลี่ยน format เป็นปีเดือนและวันได้ตามเขาหรือเปล่า คลิกโอเคไปปุ๊บเห็นไหมคะเขาก็ยังนิ่งเฉยอยู่ไม่หือไม่อือ แต่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นภาพหรือว่าไอเดียแล้วล่ะว่าเราจะทำได้อย่างไรนะคะ โอเค จากนั้นเราก็แค่ลบคอลัมน์นี้ทิ้งไปเอาเดี๋ยวขอ copy wording ไว้ก่อนนะคะ cell date แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็เอามาวางไว้แทนที่นะคะ จากนั้นก็สามารถที่จะลบคอลัมน์ที่มีปัญหานี้ทิ้งไปได้เลย จากนั้นเราก็มาฟิลเตอร์เห็นไหมคะ ตอนนี้เราจะสามารถฟิลเตอร์ได้เป็น รายเดือนเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือว่าวิธีการแก้ไขปัญหาในกรณีที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ซึ่งคำถามก็คือว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะ โดยส่วนมากที่เจอก็คือว่าเป็นไฟล์ Excel ที่เอามาจาก external web หรือดึงมาจากเว็บไซต์ หรือดึงมาจากตัวโปรแกรมอื่นๆนะคะ เอามาเก็บเป็น Database หรือเก็บเป็นฐานข้อมูลเพื่อนำไปทำ report ต่อเนี่ยจะเจอแบบนี้กันเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองให้เอาเทคนิควิธีการนี้นะคะนำไปใช้นะคะโอเคสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบนะคะการแนะนำวิธีการประมาณนี้ แต่ถ้าหากใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานเรื่องของวันที่ใน Excel แล้วเจอปัญหาอะไรขึ้นมา ก็สามารถที่จะถามหรือว่าเอามาแชร์กันได้นะคะ ก็จะพยายามตอบให้ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ